สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาทำงานเหมือนเดิมนะคะทำความสะอาดบ้านนั่นเอง เป่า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 ไปค่ะทุกวันเลยนะคะ ดอกไม้เฮ้ยเป่าไปเป่ามาก็รู้สึกว่าหิวนะคะ เดี๋ยวต้องไปหาอะไรทาน หาอะไรกินในสวนก่อนนะคะ เอ๊ะมีอะไรบ้างนะ ได้ตะกร้ามาหนึ่งใบ มาหาดูมะเขือก่อนค่ะ โอ้มะเขือเราก็มีเยอะนะ ใบสะงอนสะแง่งเหลืองๆเขียวๆนะคะ เด็ดเด็ดเด็ดไป เด็ดไปเรื่อยๆ หานู่นหานี่ไปเรื่อยๆนะคะ จับ โอ้ยลูกเล็กลูกใหญ่มาเยอะเลยนะคะ เก็บไปเก็บมาอุ้ยก็ได้เยอะพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหมากพริกดีกว่า มาดูพริกเนี่ยอ้าวนี่ก็ลูกสาวนะคะ นอนเล่นโทรศัพท์สบายจังเลยเนาะเด็กๆมาในสวนเรานะคะโอ้ยพริกเยอะเลย แช่แข็งก็มีนะคะ แล้วก็อยู่ในต้นอีกกินไม่ทันเลยนะคะ เด็ดพริกไปสัก 2-3 เม็ดนะคะ อ่ะมีเลยนะใบแมงลักนะ เยอะมากฝนตก ผักก็งามนะเยอะกินไม่ทันเลยค่ะมีแค่2ต้น <laughs> ปลูกไว้มีแค่2ต้นเท่านั้นนะคะมาทีนี้นะมาทีนี้มาดูอะไรดีนะเราจะมาซ่ามาแต่งกันอีกนะจ๊ะเพราะว่า ของเหลือเมื่อวานนะเมื่อวานเราก็กินนะวันนี้เราก็กินอีกกินซ้ำๆนะไม่เป็นไรของอร่อยนะคะนานๆที พอเราปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็มาให้กินพริกกินนะคะหนูตะเภานั่นเองกินไหมไม่กินสงสัยจะอิ่มนะคะผักเยอะนะคะของกินเยอะค่ะบ้านนี้ มาเราก็มาสับแตงกันเลยแล้วก็มีแครอทด้วยนะคะวันนี้ก็จะใส่พริกแค่3เม็ดนะคะเพราะว่าเผ็ดเกินก็ไม่ไหวนะคะ <laughs> ท้องร้อนร้อนท้องนะคะมาตำเสร็จแล้วเราก็เอาปลาทูใส่นะคะก็คนๆๆๆเดี๋ยวเหนื่อยแล้วก็เราดื่มไบออสอีเพิ่มพลัง เบิร์นไขมันอีกสักหน่อยนะคะเพิ่มความสดชื่นกระชุ่มกระชวยตลอดวันเอาเปิดน้ำปลาร้ากระเฉาะเลยนะคะ หาของก่อนวันนี้นะใส่ไปแค่2ช้อนก็พอนะคะเพราะว่าเมื่อวานใส่ไป3ช้อนนะคะ เค็มปีเลยนะกินไม่ค่อยได้เลยวันนี้เราก็ใส่ไปแค่2อันนะ ก่อนที่เราจะกินนะคะเราก็มี BIOS Life S ก่อนนะคะเพราะว่าไขมันความดันเบาหวานรออยู่นะเราก็ต้องดักไว้ก่อนนะไม่ให้มันเป็นนะคะ นี่เลยเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ไปจัดการกินกันเลยนะคะนี่ลูกชายอนันดา เราก็ไปกินเอาบรรยากาศข้างนอกดีกว่า นี่อากาศดีมากๆนะคะนั่งกินคนเดียวฟินๆไปเลย นี่เลยโต๊ะเราประจำนะคะกินข้าวข้าวก็เยอะค่ะนะมาชิมกันเลยอร่อยมากๆค่ะ รสชาติกำลังดีอ่ะก้างปลานะลืมเอาก้างออกวันนี้ก็แค่นี้นะคะบ๊ายบาย